สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมครับผมของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเคยครับผมเลขราชก็ปล่อยต่องวดนะครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อเลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันนะครับผม ก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย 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 รวยทุกท่านนะครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ครับผม เลขนาคราชนะครับผมฮานอยรวมนะครับของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เดินทางมานะครับ สูตรนี้นะครับเข้ามาแล้วอย่างต่อเนื่อง หก เดือนกับ ยี่สิบเก้า วันนะครับผม นะครับผม นะครับอีก อีกสองวันนะครับ อีกสองวันก็เข้า เจ็ด เดือนนะครับผม ซึ่งเป็นสถิติที่ดีมากนะครับผม นะครับ มาดูครับผมเลขราชวางวินไว้นะครับผม คู่วินทั้งหมดมี หก ตัวนะครับผมมี เจ็ด แปด เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เลขทั้ง หก ตัวนี้นะครับผม เลขราชบอกไว้ว่านะครับผมสามารถนำไปทำเป็นตัวรูดวิ่งตัวรูดได้ทุกตัวนะครับผม นะครับ แต่ให้เน้นไปที่ สาม ตัวหน้านะครับ สาม ตัวหน้าก็คือนะครับข้างหน้านะครับ เจ็ด แปด เก้า นะครับผม นะครับเป็นตัวหลักนะครับจะเห็นได้ว่าตัวจับคู่จะมี เจ็ด แปด เก้า เป็นตัวหลัก วิธีการคือนำตัวเลขทั้ง หก ตัวนี้ครับผมไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่น ท่านใดก็ตามครับผมที่ท่านนะครับทำเกี่ยวกับฮานอย เฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี พี นะครับสำนักใดก็ตามนะครับ การนำเอาตัวเลขของเลขราชไปเทียบเคียงนั้นนะครับแปลว่า เทียบเคียงเฉพาะตัวเลขครับผม ไม่ได้หมายความว่าใครเก่งใครไม่เก่งใครแม่นใครไม่แม่น นะครับเราต้องการแค่ตัวเลขว่าชนกันไหมสถิติเป็นอย่างไรนะครับผม นำมาเป็นสถิตินะครับก่อนที่จะนะครับนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับนำไปใช้งาน เจตนาเป็นเช่นนั้นนะครับผม เมื่อเรามีเจตนาดีแล้วมีสถิติที่ดีแล้วมันก็จะลดความเสี่ยงในการนะครับนำไปใช้งานนะครับผม เพราะฉะนั้นโปรดฟังเลขราชให้เข้าใจนะครับผม นะครับการคิดดีพูดดีทำดีจะทำให้เรามีสติและมีสตังค์นะครับผม จะไม่เป็นการต่อต้านนะครับในความคิดนะครับนี่คือความอยากความโลภความหลงของเราเองนะครับผม นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ลองไปพิจารณาใช้งานดูครับผม การฝึกทำบ่อยๆนะครับผมก็จะลดนะครับลดความอยากลดอารมณ์เหล่านั้นลงไปนะครับ เราก็จะเห็นช่องทางได้ชัดเจนขึ้น เพราะไม่มีใครนะครับผม ที่ไม่ต้องการมาดูแล้วต้องการถูกนะครับ ในการเสี่ยงโชค ถ้ามาดูแล้วนะครับผม มีแต่สภาวะอารมณ์ที่ ติดลบ ไม่มีใครต้องการนะครับ เพราะนั้นทุกท่านนะครับผมเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับทุกสำนักนะครับผม ก็พยายามที่จะนำเสนอทุกตัวเลขนะครับ ให้มีความมั่นยำนะครับ แต่ก็ไม่มีท่านใดรู้ว่าตัวใดจะออกนะครับเลขราชก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทำตามสูตรให้ดูตรงนี้ครับ สูตรนี้เข้ามาหกเดือนกับยี่สิบเก้าวันนะครับเป็นตัวบ่งชี้แล้วว่า นะครับ สูตรเดินทางมาดีมากนะครับ อยู่ที่ว่านะครับ เอฟ ซี นะครับผม นะครับท่านผู้ชมจะหยิบไปใช้งานอย่างไรนะครับเมื่อได้ยินฟัง ได้ยินได้ฟังที่เลขราชแนะนำแล้วนะครับผม นะครับ ทุกอย่างตั้งอยู่ด้วยความมีสตินะครับผม นะครับ เลขราชที่พูดบ่อยๆเพราะว่าอยากให้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องเลขราชนั้น นะครับผม ได้มีเงินมีทองจริงๆครับผม นะครับใช้จ่ายในครอบครัว โดยเฉพาะนะครับตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี นะครับถึงแม้เศรษฐกิจดีก็ไม่อยากจะให้ควักเงินทุนตัวเองออกมานะครับให้ใช้เงินเหล่านี้ให้ใช้เงินจากการเสี่ยงโชคโชคลาภเหล่านี้ครับ เป็นค่าขนมค่าอาหารค่าใช้จ่ายประจำวันในครอบครัวนะครับส่วนเงินรายได้ส่วนอื่นที่เป็นขาประจำนั้นนะครับ เอาเก็บไว้ใช้นะครับในการข้างหน้านะครับ เจตนาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับผม เอาละครับเมื่อเข้าใจกันแล้วนะครับผมก็เข้าเรื่องนะครับตัวเลขของเราเลยนะครับผม มาดูครับผมเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี ฮานอยห้าฮานอยรวมนี้นะครับออกอะไรนะครับ เฉพาะกิจครับผมผลที่ออก ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง เข้ารูดหนึ่ง บนครับ เข้ารูดหนึ่งบนครับ เข้ารูดเจ็ด ล่างครับ ได้สามเด้งนะครับผม นะครับ กาชาดครับผมผลที่ออก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เก้า เข้าศูนย์หลักร้อย เข้ารูดหนึ่ง บนครับ เข้ารูดแปดบนครับ เข้าคู่เจาะหนึ่งแปดบนครับ เข้าสามตัวบนศูนย์ หนึ่ง แปด ครับสามตัวแตกนะครับกาชาด เข้ารูดเก้าล่างครับผม นะครับได้หกเด้งนะครับผมกาชาด หกเด้งนะครับ พอมาถึงตรงนี้ครับผม เฉพาะกิจกาชาดเราได้ทั้งหมดนะครับผมเก้าเด้ง เก้าเด้งนี้นะครับแปลว่านะครับ เก้าเด้งหักออกนะครับลบออกห้าเด้งคือเราลงทุนไปห้าครั้งนะครับ ห้าครั้ง นะครับเท่ากับเรามีกำไรแล้วสี่เด้งนะครับตอนนี้สี่เด้ง นี่ครับคือผลกำไรนะครับ เลขราชจะพูดนะครับ ในเฉพาะนะครับคนลากหญ้านะครับลงทุนเพื่อต้องการนะครับใช้จ่ายในครอบครัวหนึ่งบาท ถ้าสองหน่อยนี้นะครับผม เราวิเคราะห์ดีๆเราจะได้มีกำไรนะครับหนึ่งบาทเท่ากับมีกำไรอยู่สี่ร้อยนะครับสองหน่อย ทีนี้นะครับในตัวที่เหลือสามหน่อยนี่นะครับผม นะครับ เพราะนั้นเลขราชแนะนำนะครับแบบนี้เลยครับผมมานะครับวิเคราะห์ดีๆนะครับผม นะครับ ทุกคำตอบทุกคำถามทุกคำพูดที่เลขราชอธิบายไปนั้นนะครับล้วนแต่มีเจตนาดีทั้งนั้นนะครับผม เอาดูต่อครับผมว่าเราจะได้กี่เด้งนะครับในวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับผมเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ พิเศษครับผลที่ออก หกห้าห้าสองห้า นะครับ พิเศษหลุดไปนะครับผมพิเศษไม่มีนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้นะครับผม ถ้าออกเด้งนะครับผมถ้ามีเป็นเบิ้ลนะครับเป็นเบิ้ล เลขราชแม่ทำสูตรเบิ้ลไว้ให้นะครับผมซึ่งแจ้งไว้แต่แรกแล้วนะครับ เมื่อก่อนนะครับทำไว้ให้นะครับผมทำไว้นะครับ ปรากฏว่าตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นนะครับไม่อยากให้ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นให้ควบคุมไว้ที่สิบห้าคู่นี้เท่านี้นะครับ มาดูต่อครับผมปกติผลที่ออกสอง หนึ่ง สาม หก เจ็ดนะครับผม เข้าไปที่รูดหนึ่งบนครับ เข้าไปที่รูดหกล่างครับ เข้าไปที่รูดเจ็ดล่างครับ เข้าคู่เจาะ หก เจ็ดล่างครับผมได้สี่เด้งนะครับผม ดูต่อครับผม วี พี ผลที่ออกหก แปด สาม หก สามครับ เข้ารูดแปดบนครับ เข้ารูดหกล่างครับ นะครับได้สองเด้ง นะครับ สามหน่อยนี้นะครับผมได้ทั้งหมดหกเด้ง หกเด้งไปบวกกับสี่เท่ากับสิบเด้งนะครับผม บวกสี่ สิบเด้งนะครับผม เนี่ยครับผลของมันก็คือสิบเด้งตรงนี้ครับผม ที่เลขราชอยากให้ทุกท่านมองเห็นจริงๆนะครับ นะครับ หนึ่งบาทเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ ถ้าไม่เข้าทุกหน่อยนะครับอย่างน้อยให้มีกำไรไว้นะครับ วันละสามร้อยเป็นค่ากับข้าวนะครับ ให้กับลูกหลานซื้อขนมนมเนยนะครับ มาดูต่อครับผมเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับผมยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสูตรนี้ก็จะเดินทางมาหกเดือนกับสามสิบวันนะครับ มาดูครับเลขวินเลขราชวางไว้นะครับผม ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า หกครับผม เช่นเคยครับเลขทั้งหกตัวนี้นะครับผม สามารถเป็นตัวรูดได้ทุกตัวนะครับ ซึ่งเลขราชคัดสรรมาจากสูตรแล้วเป็นอย่างดีนะครับ แต่เลขราชยังไม่เชื่อเลขราช ให้นำเลขทั้งหกตัวนี้ไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นนะครับ เพราะใน YouTube นะครับผมอาจารย์สำนักอื่นที่ทำเกี่ยวกับฮานอยเหล่านี้ครับเยอะแยะมากมาย เราชื่นชอบอาจารย์ท่านใดนะครับ หรือเราไม่เคยติดตามอาจารย์ท่านใดก็ตามลองเข้าไปเทียบเคียงโดยใช้หกตัวนี้เทียบเคียง แต่ถ้าว่ามันมากไปตัวเลขมากไปให้ตัดเอาเลขสามตัวหน้านี้ครับ ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับผม แต่ถ้าเข้าไปแล้วอย่าให้เสียโอกาสครับนำตัวเลขทั้งหกตัวไปเทียบเคียงเพราะเราเข้าไปแล้วนะครับเราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ครับท้ายนี้ครับเลขราชก็ขอนะครับความกรุณา เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม อย่ากดข้ามนะครับผมอย่าลูดข้าม เพราะว่าตอนนี้เลขราชต้องการกำลังใจเป็นอย่างมากครับผม เพราะเลขราชช่องเลขราชนั้นยังไม่ผ่านกฎกติกาของ YouTube นะครับ ยังไม่มีรายได้อะไรในใน YouTube เลยนะครับผม ครับเพราะนั้นช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกันถือว่านะครับเลขราชได้เป็นพี่น้องกับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะครับผม พูดคุยกันแบบฉันพี่น้องนะครับผม นะครับ เอาละครับผม ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวในคลิปต่อไปจะทำรัฐบาลนะครับรัฐบาลไทยนะครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยครับท้ายนี้ก็ทุกท่านมีแต่ความโชคดีครับผม รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ